แก้วขมิ้นครับ มะม่วงแก้วขมิ้น สองต้นครับ เดี๋ยวพามาเบิ่งครับ มะม่วงแก้วขมิ้นครับ พามาเบิ่งครับ มะม่วงแก้วขมิ้น ปลูกไว้สองต้น ถือว่าผลผลิต หรือว่าให้หน่วยดีครับ ติดหน่วยถือว่าดีครับ นี่ครับ ดก ขนาดเก็บกินไปแน่แล้วครับ ยังเหลือหลายอยู่ครับ เป็นมันก็ทยอยเป็นเรื่อยๆ ครับ เบิ่งครับ เป็นรุ่นเป็นรุ่น บางต้นบางช่วงมันสิออก <coughs> แต่ละงา งาไหนเป็นก่อนก็สิแก่ก่อน ออกบ่ค่อยพร้อมกัน ถ้าออกพร้อมกัน <coughs> อันนี้ต้นหนึ่งครับ เดี๋ยวพาไปเบิ่งอีกต้นหนึ่ง ฝั่งทางพู้นครับ ต้นหนึ่งครับ ก็เริ่มออกหน่วยครับ แต่ฝั่งทางพู้นเพิ่นเก็บไปแล้ว ประมาณถุงปุ๋ยหนึ่งครับ แต่ก็เหลืออยู่ครับ ยังเหลืออยู่ พอได้กินกับส้มครับ ต้นบ่ใหญ่ ทรงพุ่ม ถ้าตัดแต่งพุ่มไว้มันก็สิออกลูกเตี้ยๆ ครับ เพราะว่าเท่าที่เคยไปเบิ่งแถวกัมพูชาที่เขาปลูกครับ ประเทศกัมพูชานี่ ต้นน้อยๆ ครับ ตัดแต่งกิ่งไว้มันก็ดกครับ หน่วยดก เป็นมะม่วงที่สามารถออกหน่วยหรือให้ผลผลิตได้ทั้งปีครับ ถ้าเราดูแลดีๆ เฮ็ดให้มันออกหน่วยนี่ได้ทั้งปีเลยครับ มะม่วงแก้วขมิ้น ถือว่าน่าปลูกครับพี่น้อง ใครสนใจ รสชาติเปรี้ยวอมหวานครับ สุกก็หวานครับ เพิ่มๆ นี่กำลังแซ่บครับ กินส้มกินหยังนี่ พามาเบิ่งครับ ปลูกไว้สองต้นครับ ถือว่าดกใช้ได้ครับ